รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ Pearl Vacation
ก่อนวันเดินทางนะครับผมทำการศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเพิ่มเติมนะครับและสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการสื่อสารนั่นเองครับผมเลือกใช้บริการการเช่า Pocket Wi-Fi ของ Global Wi-Fi จาก บี เอส Mobile ครับซึ่งเขาสามารถส่งได้ถึงบ้านนะครับหรือว่าไปรับที่สนามบินก็ได้นะฮะทำให้การสื่อสารของผมในเรื่องของงานนะครับและการแชร์รูปให้เพื่อนๆดูในทริปเวียดนามเนี่ยไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปครับ สำหรับการเดินทางครั้งแรกของ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับผมขอเลือกประเทศที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติทั้งภูเขาทะเลทรายมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจและอยู่ไม่ไกลจากบ้านเรามากนะครับดินแดนแห่งนั้นก็คือประเทศเวียดนามครับ ผมมีคำถามมากมายเกี่ยวกับดินแดนแห่งนี้ครับอยากรู้ว่าประเทศเวียดนามในความคิดของผมจะแตกต่างกับของจริงที่กำลังจะเจอไหม การไปเองเท่านั้นครับจึงจะได้คำตอบเหล่านั้น นี่แหละครับเสน่ห์ของการเดินทางท่องโลกเพราะเหตุนี้ผมจึงหาเรื่องเที่ยวที่เวียดนามครับ การเดินทางสู่เวียดนามในครั้งนี้นะครับผมเลือกใช้บริการของสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์เพราะเป็นสายการบินแห่งชาติและมีบินตรงจากกรุงเทพถึงฮานอยและก็กรุงเทพถึงโฮจิมินห์ซิตี้ทุกวันวันละสามเที่ยวบินนะครับและในครั้งนี้นะครับผมเลือกหาเรื่องเที่ยวตั้งแต่ใต้ขึ้นเหนือเลยทีเดียวจุดหมายของผมคือเมืองมุยเน่ครับเมืองตากอากาศที่มีทั้งทะเลและทะเลทรายอยู่ที่เมืองเดียวกันครับ สำหรับการเดินทางไปต่างประเทศแบบนี้นะครับสิ่งที่ไม่ควรลืมเลยครับก็คือประกันการเดินทางนั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมนี่ลืมจนได้ฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมมีแอปพลิเคชันของ เอ็ม เอส ไอ จี นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถซื้อประกันการเดินทางได้ก่อนขึ้นเครื่องเลยคุณผู้ชมนะง่ายแบบนี้ผมขอบอกว่าอย่าลืมครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะฮะตอนนี้ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วครับ Final Call คนสุดท้ายละเราต้องไปกันแล้วครับโฮจิมินห์ซิตี้เจอกัน ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับเราก็มาถึงโฮจิมินห์ซิตี้ครับเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงครับที่นี่มีชื่อเดิมว่าไซง่อนครับแล้วก็ได้รับการเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นโฮจิมินห์ซิตี้หลังช่วงสงครามเวียดนามเพื่อเป็นเกียรติให้กับวีรบุรุษของชาตินะครับลุงโฮจิมินห์นั่นเองครับ สิ่งแรกที่ผมทำนะครับเมื่อมาถึงเวียดนามก็คือการแลกเงินครับคุณผู้ชมครับเทคนิคง่ายๆให้ได้ rate ดีนะครับคือการแลกเป็น ยู เอส ดอลลาร์จากบ้านเรามาก่อนนะครับแล้วมาแลกเป็นเงินดองที่นี่ฮะจะได้ rate ดีกว่าการนำเงินบาทมาแลกเป็นเงินดองที่เวียดนามครับ น่าเสียดายครับที่เรามีเวลาสำรวจเมืองนี้ไม่มากครับผมเลยขอพาคุณผู้ชมไปชมแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญสองแห่งที่ตั้งอยู่กลางใจเมืองครับ สำหรับแลนด์มาร์คแห่งแรกที่ผมพาไปนะครับเป็นโบสถ์นอเทอร์ดามครับโบสถ์คาทอลิกขนาดใหญ่ที่สุดในเวียดนามครับสร้างขึ้นเมื่อปีคศสองสี่สองศูนย์ครับใช้เวลาสร้างหกปีทุกๆวันจะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกมากมายเลยทีเดียวครับ ถัดจากโบสถ์นอเทอร์ดามนะครับเราก็จะเจอไปรษณีย์กลางครับซึ่งเป็นไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามครับมีการออกแบบการก่อสร้างสไตล์ฝรั่งเศสและก็มีนักออกแบบมากมายครับมาศึกษาดูงานที่นี่ครับ หลังจากดื่มด่ำกับความงามของแลนด์มาร์คของโฮจิมินห์ซิตี้แล้วนะครับเราออกนอกเมืองนะครับมุ่งหน้าสู่มุยเน่ครับเส้นทางสู่มุยเน่ครับจะเริ่มจากถนนที่กว้างๆนะครับมาแคบนะครับการใช้รถใช้ถนนเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับโดยใช้แตรนั่นเองครับใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงผ่านเส้นทางกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับเราก็มาถึงที่นี่ครับอนันตรารีสอร์ทแอนด์สปามุยเน่ครับ ที่ห้องอาหารลาเมียนนะครับต้อนรับเราด้วยอาหารพื้นเมืองเวียดนามหลากหลายเมนูครับคุณผู้ชมครับทั้งคาวแล้วก็หวานนะครับส่วนที่ผมประทับใจมากๆเลยนะครับคงหนีไม่พ้นหม้อไฟครับเป็นหม้อไฟทะเลที่ใช้วัตถุดิบนะฮะที่มาจากทะเลมุยเน่แท้ๆเลยทีเดียวครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาสำรวจเมืองมุยเน่ไปพร้อมๆกันกับ Trip Finder หาเรื่องเที่ยวสักครู่เดียวครับ